เรามาปฏิบัติธรรมเนี่ย เรายังไม่รู้จักธรรมะเลย ว่าธรรมะคืออะไร แล้วเราจะปฏิบัติอะไรล่ะทีนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าธรรมะกันก่อน เป็นศัพท์ที่กว้าง คำว่าธรรมะ ถ้าพูดให้เข้าใจก็คือยกตัวอย่างก่อน อย่างใน พระสุตตันตปิฎกเล่มที่20ฉบับมหาจุฬาเล่มสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหลังโยมนั่นแหละ เล่มที่20เขาได้จำแนกแจกธรรมไว้อยู่2ประเภท ประเภทที่1คืออสังคตธรรม หมายถึงธรรมชาติ ที่ไม่ถูกปัจจัยใดๆปรุงแต่ง มีลักษณะไม่เกิดและก็ไม่ดับทั้งสิ้น มีอยู่อย่างเดียว นั่นคือพระนิพพาน อีกประเภทหนึ่ง คือสังคตธรรม คือธรรมชาติที่ ใช้ปัจจัยปรุงแต่ง มีลักษณะคือเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เพราะฉะนั้นคำว่าธรรมะหรือธรรมชาติ มันก็หมายความโดยรวมทั้งหมด ศาลานี้ ก็เป็นธรรมะ พัดลม ก็เป็นธรรมะ ตัวอัตมภาพทั้งหลาย ก็เป็นธรรมะ แม้กระทั่งตัวคุณโยม ก็เป็นธรรมะ แต่ทีนี้เนี่ย เราจะมองอย่างไร ให้มองที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นธรรมะได้ มีหลักการสำคัญประการหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ นั่นคือความเข้าใจ ความเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรมชาตินี้ มีลักษณะเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลง ตั้งอยู่ และสุดท้าย ก็ต้องดับลงไปโดยบังคับอะไรไม่ได้เลย เมื่อเราเห็นและเข้าใจดังนี้ ก็จะเกิด สิ่งที่เรียกว่าการวาง และจะมีความสุข ที่เกิดขึ้นโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งใด บางท่านบางคนมีทุกอย่างพร้อม มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีเลือกสวนไร่นาต่างๆแต่ทำไมหาความสุขไม่ได้เลย ก็เพราะ เขาขาดความเข้าใจ ว่าสิ่งทั้งหลายที่เขามีที่เขาเป็นอยู่นั้น มันกำลังเดินทาง ไปสู่จุดเสื่อมซึ่งเป็นบรรทัดฐานสำคัญที่สุด แต่เมื่อเราเข้าใจนะ ความสุขที่เกิดขึ้นมันไม่ต้องอาศัยสิ่งใด มันอาศัยแค่ตัวเราเท่านั้นก็เกิดความสุขขึ้นมาได้ เพราะความสุขของชีวิต หากไม่ใช่ การเติมเข้าไป แต่ความสุขของชีวิตคือการตัดออกไปต่างหาก ตัดความยึดมั่นถือมั่น ตัดอุปาทาน ตัดความโลภ ตัดความโกรธ ตัดความหลง ออกไปจากจิตออกไปจากใจ เมื่อเราเห็นดังนี้เมื่อเราเข้าใจดังนี้เนี่ยเราจะ เข้าไปเห็นความจริงของธรรมชาติ คือการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่แหละ จิตใจมันก็จะปล่อยวางสบาย เพราะเกิดจากความเข้าใจ ของความจริงทั้งหลาย พูดถึงความจริงเนี่ย ถ้า เปรียบเป็นรสชาติ ความจริงเนี่ยมีรสจืดนะท่านสาธุชนทั้งหลาย ทำไมจึงพูดเช่นนั้น ก็เพราะความจริงมันไม่ได้ถูกสิ่งใดปรุงแต่งเลย แต่น่าแปลกใจ ที่เราทั้งหลาย เห็นว่าความจริงที่เป็นรสจืดเนี่ยลิ้มชิมรสได้ยากที่สุดหรือบางท่านบางคนไม่อยากจะชิมเลยด้วยซ้ำไป ก็เพราะเราทั้งหลายชินกับการปรุงแต่ง ชินกับการได้รับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด เมื่อเจอความจริงที่มีรสจืดใจมันจึงยอมรับไม่ได้ใจมันจึงไม่เข้าใจว่ามาตรฐานหรือว่าพื้นฐานสำคัญของรสต่างๆนานาก็มาจากความจืดนี่แหละ เมื่อเป็นดังนี้เมื่อใจไม่ยอมรับ มันก็ไม่มีความสุขแล้วกลายเป็นความทุกข์ ทุกข์เพราะธรรมชาติมันเปลี่ยนแปลงแต่เราไม่ยอมรับมัน เรากำลังมองโลก อย่างที่อยากให้เราเป็น ไม่ใช่มองโลกอย่างที่มันเป็น เพราะฉะนั้นที่ท่านทั้งหลายได้มาให้ทานในวันพระ ได้มารักษาศีลมากขึ้นในวันพระหรือว่าได้มาเจริญภาวนา เพื่ออะไร เพื่อยกระดับจิตใจ เพื่อทำให้ใจมันผุดผ่องมันบริสุทธิ์ เพราะท้ายที่สุดใจนี่แหละ เรากำลังจะทำให้มันเป็นภาชนะ ที่เอาไว้รองรับความจริงได้ เมื่อใจยอมรับความจริงได้เมื่อไหร่ ยิ้มให้กับตนเองได้เมื่อไหร่ ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวางความสุขที่เกิดจากการเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเมื่อเกิดขึ้นมันต้องเสื่อมสลายดับไปแน่นอน ใจมันจะสว่างใจมันจะสบาย การปฏิบัติกรรมฐานคือการนำพัฒนา ความระลึกรู้ ของความจริงให้ได้นั่นเอง นี่แหละคือธรรมะ ที่เราทั้งหลายจะต้องเข้าไปเข้าใจ เข้าไปรู้เข้าไปเห็นให้ได้ ไม่ใช่ว่าคิดอย่างเดียวนะแต่มันต้องเห็นและมันต้องเข้าใจด้วย เกิดจากการสร้างสติบ่อยๆเห็นกายตัวเองบ่อยๆเห็นใจตัวเองบ่อยๆการเดินจงกรมการนั่งสมาธิก็ถือเป็นการพัฒนาจิตพัฒนาใจอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องคิดนะว่าเราเดินเพื่ออะไร แต่เราคิดแค่ว่าเราจะเอาใจมาพิจารณากายลักษณะเดินดูบ้างว่ามันเป็นแบบไหน ทุกทีที่เราเดินไปข้างนอกเดินไปตามห้างเดินไปตามสวน ใจเราไม่เคยอยู่กับกาย อาจจะอยู่กับพืชผลไร่นาอาจจะอยู่กับเสียงที่มากระทบต่างๆโดยไม่เห็นกายหายใจโดยไม่เห็นขาเดิน โดยไม่เห็นใจตัวเองมันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลานะ แต่การเดินในวันนี้คือการเข้ามาดูข้างในเข้ามารู้ข้างใน แทนที่จะไปดูข้างนอกไปรู้ข้างนอกเข้ามาดูซิอะไรมันเปลี่ยนแปลงบ้างอ๋อมันเมื่อยใจมันหงุดหงิดเป็นอย่างไร เดินไปสักพักเริ่มชินใจที่หงุดหงิดมันเป็นยังไงมันดับลงไหมหรือมันเพิ่มขึ้น พิจารณาด้วยความเป็นจริง ไม่ร่วมกับมันไม่เกิดโทสะไม่เกิดความหลงลงไปนะคิดอะไรพอรู้ทันก็กลับมาอยู่ที่ร่างกายอยู่ที่จิตใจเช่นเคย